มึงรู้หรือเปล่าว่ามึงต้องมาม่าแบ่งครึ่งทุกวัน มึงยังมีสิทธิ์มาพิพากษาชีวิตกู มึงเอาเครดิต อะไรมาบอกว่ากูตกต่ำสภาพตัวเองอะนู่นสิ้นเดือนยืนต่อคิวอีออน ทำไม จะพูด กูข้าววันละ 20,000 30,000 กูเลี้ยงลูกน้อง 3-4 พันคนรายจ่ายกูเดือน50 ล้านมาบอกกูชีวิตตกต่ำนี่ยืนข้างๆกูเฉยๆนะเงินเดือนเนี่ย 20,000 30,000 ไอ้แจ๊ดยกตีนขึ้นดิ เนี่ยใส่รองเท้าคู่ 15,000เนี่ยแพงกว่าของมึงอีกปากพูดเย้วเย้วเย้วเมื่อไหร่จะเจริญเจริญแล้วเมื่อไหร่มึงจะเจริญอี กูจะบอกอะไรให้นะมาบอกว่ากูชีวิตตกต่ำเนี่ยมึงเอาเครดิตอะไรมาพูด กูเนี่ย เรียนหนังสือจบม.6 มึงเรียนหนังสือจบป.ตรีจบป.โทจบป.เอก ด็อกเตอร์เนี่ยที่มาวิพากษ์วิจารณ์กูเนี่ยกูฟ้องเนี่ยเรียกเงินมาหมดแล้ว ตัวมึงเนี่ยมาเขียนว่าคนดูกูน้อยลงนู่นนี่นั่นนะ มึงอะจบปริญญาตรีอันนี้กูให้เครดิตมึงสูงสุดเลยนะจบปริญญาตรี เงินเดือน 14,000มึงรู้หรือเปล่าว่าภาวะเงินเฟ้อตอนนี้ มากที่สุดในรอบ13 ปี แม้กระทั่งมาม่ายังตรึงราคาไม่ไหว มึงรู้หรือเปล่าว่าแม่ค้าส้มตำเนี่ยมะละกอก็แพง มะนาวก็แพงครกละ40 บาทยังขายแทบไม่เหลืออะไร มึงรู้หรือเปล่ามึงรู้หรือเปล่า ว่าทุกวันนี้มึงหาเงินได้เนี่ยบริษัทจ้างมึงจากที่วุฒิมึงทำงานจากการกู้กยศเนี่ยเขาให้มึง 16,000มึงรู้หรือเปล่าว่ามึงติดลบ มึงรู้หรือเปล่าว่ามึงต้องมาม่าแบ่งครึ่งทุกวัน มึงยัง มา มีสิทธิ์มาพิพากษาชีวิตกู มึงเอาเครดิตอะไรมาบอกว่ากูตกต่ำมึงไม่เอาเวลาไปดูแลตัวมึงเอง ว่าตัวมึงเนี่ยทำยังไงให้มีรายได้เพิ่มขึ้นบริษัทนี้ไม่จ้างมึงจ้างมึงแค่ 14,000บริษัทอื่นไหนจะจ้างมึง 22,000 28,000 30,000 50,000 70,000 80,000 150,000มึงเอาเวลาที่มึงมีในโซเชียลเนี่ย มาวิพากษ์วิจารณ์กูว่ากูตกต่ำกูตกต่ำยังไง กูทำน้ำปลาร้าขายอันดับ2ประเทศลงจากพี่ไม้ กูขายน้ำปลาร้ากูเนี่ยเข้าท็อปเข้าเซ็นทรัลเข้าบิ๊กซีเข้าเดอะมอลล์เข้าโลตัส ด้วยหน้ากูเนี่ยจบม.6 กูทำผักทอดขายกูทำหม้อร้อนขายกูทำน้ำพริกขาย มึงเอาเครดิตเหี้ยมาพิพากษากู โธ่ ไม่สำเนียกดูเงาตัวเองไม่ดูข่าว ไม่ดูภาวะไม่วางแผนตัวเอง ไม่ดูเลยว่าชีวิตมึงจบปริญญามาเนี่ย จบมาเนี่ยเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ทำงานอะใช้หนี้บุญคุณพ่อแม่นะที่เขาใช้ชีวิตมาทั้งหมดน่ะส่งมึงเรียนเนี่ย24 ปีเนี่ย เขาอายุ20 กว่ามีลูกเนี่ยจบส่งมึงเรียนเนี่ยอายุเกือบ60จะตอบแทนคุณเขาได้ในอีกกี่ปี ไม่ต้องลบ มาพิพากษากูเก่งมากไปเรียนผู้พิพากษา
ป้าขาวันนี้ป้า
เก่งมากไปเรียนผู้พิพากษาอัยการ
กี่คน ป้า
ตำรวจตรวจไซเบอร์ เก่งเหลือเกิน ชีวิตตกต่ำเก่ง สภาพตัวเองอะนู่นสิ้นเดือนยืนต่อคิวอีออน ทำไม จะพูด กูข้าววันละ 20,000 30,000 กูเลี้ยงลูกน้อง 3-4 พันคนรายจ่ายกูเดือน50 ล้านมาบอกกูชีวิตตกต่ำตัวเองมีเหี้ยอะไร มาเสนอหน้าจะมาบอกว่าชีวิตกูตกต่ำ พิมรี่พายนะชีวิตกูเนี่ยต้องเป็นแม่ค้าตลาดนัดความเศร้าความขื่นขมในใจกูคืออะไรรู้ไหมกูซื้อของมา10,000กว่ากูจะคืนทุนนะ5 วัน กูทั้งขาย ทั้งยืนเนี่ย ตั้งแต่จัดร้านกินข้าวรอเวลาขายของลูกค้าแล้วเก็บร้านแล้วไปซื้อของมาใหม่กูต้องรอคืนทุน5 วัน รอคืนทุนนะรอคืนทุนคืออะไรรอคืนทุนจ่ายค่าที่จ่ายค่ากินจ่ายค่ารถจ่ายค่าบ้านจ่ายค่าลูกจ่ายค่าทุกอย่างแล้วคือรอคืนทุนแล้วไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่า5 วันกูนี่ไม่เคยพิพากษาใครเลยว่าชีวิตใครจะตกต่ำชีวิตตัวกูเองยังเอากูตัวเองไม่รอดจนถึงวันนี้กูตะเกียกตะกายกูทะเยอทะยานถึงจุดนี้แล้วมึงมีสิทธิ์มาบอกว่ากูเนี่ยตกต่ำ มึงมีสิทธิ์อะไรมาบอกว่ากูตกต่ำ กูถามหน่อย มึงมีเครดิตอะไร จัดซื้อกูในเงินเดือน300,000หัวหน้าจัดซื้อหัวหน้าคลังกูเงินเดือน150,000เด็กๆพวกนี้มายืนอ่านเด็กๆโบกมือหน่อยลูกโบกมือเข้ากล้องหน่อยลูกโบกมือเข้ากล้องหน่อยมา3 4 5 6 คน7 8 คนเข้ากล้องนี่ยืนกันอยู่40-50 คนอ่ะเด็กๆยืนตรงนี้ลูกยืนหมดทุกคน มายืนเร็วๆเร็วๆเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เนี่ยนี่ยืนข้างๆกูเฉยๆนะเงินเดือนเนี่ย20,000 30,000ไอ้แจ๊ดยกตีนขึ้นดิ เนี่ยใส่รองเท้าคู่หนึ่ง 15,000เนี่ยแพงกว่าของมึงอีก เนี่ยไอ้แจ๊ดรองเท้าคู่หนึ่งอ่ะมึงเอายกตีนขึ้นให้เข้ากล้อง แพงกว่าของมึงอีก มึงไม่มีสิทธิพิพากษาอะไรกูบอกว่ากูเนี่ย ชีวิตตกต่ำล้มเหลว มึงมาบอกได้มึงพูดได้ยังไงบอกชีวิตกูเนี่ย แย่มีพรมมีขึ้นมีลงมึงเอาเหี้ยอะไรมาพูด ไม่ได้แหวกหน้าดูตัวเองไม่ได้เสยผมดูสภาพตัวเองเลย จะทำยังไงให้มันพ้นวิกฤต ชาวนาเนี่ย เป็นม็อบเนี่ยเต็มไปหมด ลงทุนมา 8,000 ขายได้อะไร 6,000 ไม่เคยไปสนใจมาสนใจว่ากูเนี่ยคนดูเยอะคนดูน้อยมึงดูแล้วกัน ปากพูดเย้วเย้วเย้วเจริญเมื่อจะเจริญเจริญแล้วเมื่อไหร่มึงจะเจริญอี คุย ใครไม่ได้ดังใจด่าเขาหมด ใครไม่เป็นอย่างที่มึงพูดใครไม่เป็นอย่างที่มึงคิดมึงด่าเขาหมด หรือรู้ทุกอย่างรู้ดีทุกอย่าง ขาดอยู่อย่างเดียวที่ไม่รู้ ชีวิตตัวเอง ชีวิตตัวมึงเองที่มึงไม่รู้ มึงเคยดูหรือเปล่าเรียนจบปริญญามา24 ปีอีกกี่ปีเงินมึงถึงจะขึ้นอีกกี่ปีเงินมึงจะให้เงินพ่อแม่ได้เดือนละ 5,000 10,000 100,000อีกกี่ปีจะซื้อบ้านได้อีกกี่ปีจะซื้อรถได้อีกปีจะมีแฟนอีกกี่ปีจะเลี้ยงลูกได้มึงเคยรู้หรือเปล่า ไม่เคยรู้ไม่เคยวางแผนวันวันเล่นแต่โทรศัพท์อีดอก เล่นแต่โทรศัพท์เลื่อนเลื่อนเลื่อนดูหาด่าคนนู้นคนนี้ คนนั้นชีวิตตกต่ำแล้วหัวเราะเยาะสะใจไม่เคยชะโงกหน้าดูเงาหัวตัวเองเลย ว่าชีวิตตัวเองมันเหี้ยขนาดไหนน้ำมันลิตรละ50ทองคำ32,000มะนาวลูกละ7 บาทแดกเหี้ยอะไรก็ไม่ได้เลย เคยมีตังค์500เติมเต็มถังวันนี้ 2,400 ไม่เคยจะงงหน้ามาดูว่ากูคนเหลือเยอะเหลือน้อย